không mật không ở cà phê mà không có phê đã chẳng chết vớt không chỉ cà phê cũng đi kệ chung cà phê chẳng chết vớt hết đáp ít uh, photography Đáp hả đáp đáp ít Facebook Facebook photography về kebab so. ดักโอเคโมเมนต์ถามล้วบอเข้าไปไทยเลีมนวฮะอิชเนี่ยใชนะอิชอะไรนะอิเรดอะไรนะถามคุยใครวะมาสูกฟพมาสจ ย่าย่านทได้ฉันแนย่านี่ไวเตอร์ไเตอรมาอีกร่รอบเชิญวัมนะป้ากันเดียววนไปหนวดเออบานีกได้ กาแฟจางจดวุดโมสังคุยหน้าตาจัดดิ้อเล่ยไปตอนแรกดิเข้าไปในห้างแหละนหลายหนักนะ